นี่จ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องไป โอ้ยเลยมึง หน้าเหลื่อมมองเลยทุกคน แล้วไปอยู่กับไฟนะร้อนๆนะปากนี่สิเดี๋ยวก็เซาเบอร์แล้วล่ะ น้ำเป๊ปซี่เย็นๆก่อน เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย ผมเสริมความงามจะฟอว่าหามเถอะ ยายบนเฮ็ดเรียบร้อยแล้วทุกคน อันเฮ็ดหยังเรียบร้อยปะติ เรียบร้อยนี่คือเขาปรุง เขาปรุงเรียบร้อยอันนี้เป็นชุดของวันนี้นะคะหมู่บ้านนี่ของหมู่บ้านนี่ อ่ามีออเดอร์เขาก็เอาไปส่ง เอาไปส่งเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ที่เหลือก็อยู่ในตู้ แล้วสำหรับของวันนี้นะคะกับอีกมื้ออื่นนะคะนี่เป็นเป็นเอ่อ อันนี้เขาซื้อมา กระปุกเขาซื้อมา ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยกระปุกกับบ่รู้ว่าเขาสิเฮ็ดได้หน่อยได้หลายปานใดนะคะทุกคน อันนี้เขาก็จะไปแจก แจกเป็นปุกเป็นปุกเป็นปุกแล้วแต่จังสินะ เออมื้อนี้เฮ็ดได้ประมาณซ้ำนี่ยี่สิบกว่าโลนะคะทุกคน ยี่สิบกว่าโลกะละมังใหญ่ๆบ่เต็มดีปานใดดอกกะละมังนี่ อันบัดนี้ก็สิกรอกอืมก็สิกรอกสิเฮ็ดไปเว้าไป ก็สิเฮ็ดไปนำเว้าไปนำหั่นนะทุกคน อันยายบลอยากเว้าอยากเว้าน้อยนึงสำหรับ คนที่ชอบบูลลี่ดราม่าเนาะ อ่าดราม่าแบบใดบัดติ บูลลี่ดราม่าแบบใดบัดติ คือมื้อเช้านี่ยายบลมาเว้าเรื่องว่า อันคุยกับพ่อใหญ่เนาะอันคุยกับพ่อใหญ่แล้วบัดนี้เราก็ถามว่า อาอยากไปเที่ยวไสหยังสินะเอออยากไปเที่ยวไส บัดนี้ยายบลก็เลยว่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่อยู่อิหยังสิเนาะก็มาเว้าความเป็นมาเป็นไปแล้วก็แบบว่าการคุยการแชทการถามกันนั่นล่ะอืม ก็คือแบบว่าคือเราคุยกันเราเราก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นคอนเทนต์เป็นคลิปเป็นอย่างนั้นสินะทุกคนก็บ่ได้อีหยังมากมายดอกแต่ว่าคนที่ เขามาดูแล้วน่ะ เขามาเบิ่งแล้วแบบ จากดราม่าน่ะนะเออละครแล้วก็เฮ็ดสติกเกอร์หัวเราะเฮาแล้วก็มีอีสาลีนั่นอีสติกเกอร์อันเอออีไอ้รูปไอ้เป็นไอ้ การ์ตูนการ์ตูนอัน อันนั้นนะสาลีล่ะมันซื้อสาลีเลยอีนี่เออแล้วก็อีนึงหันอีเทิงเทิงหันอืมอีนี่ก็ประจำอยู่ดอกอืมเบิ่งอยู่บนประจำอยู่แต่ว่าบ่น่านะบ่น่าจะบ่น่าจะเม่นแบบนั้นนะเออ จะเป็นเบ้าหยอกหรือจะเป็นเยาะเย้ยหรือจะเป็นหยังกะซางมันมันเป็น เราอ่านแล้วมันเป็นความรู้สึกที่มันมันไปในแนวลบบ่ดีอืมบ่ดียายบนบอกแล้วว่าบ่ดีคนจิตใจแบบนี้บ่ดี เจ้าสิคันแขวหรือเจ้าสิบ่มักอีหยังกะซางคันเจ้าเบิ่งแล้ว เจ้าเบิ่งแล้วเจ้าอยาก เจ้าก็เลื่อนหนีซะคันเจ้ามันใส่นะเจ้าบ่ต้องมา ละครการละครนู่นนี่นั่นบ่ต้องดอกแล้วก็ทำสติกเกอร์หัวเราะโอ้ ยายบลอัน เอาทัพพีผัดอันนั้นมื้อวานกับมื้อนี้พองเลย ก็บ่ต้องมาเม่นแบบนั้นก็ได้มันน่าเกลียดมันส่อถึงนิสัยสันดานของพวกเจ้านะแหมเออพวกเจ้าเป็นผู้ดี พวกเจ้าว่าพวกเจ้าเป็นผู้ดี แต่ว่าการเม่นการกระทำของพวกเจ้ามันมันไม่ใช่ผู้ดีเลยนะคะมันนั่นบ่งบอกถึงสันดานนิสัยสันดานพร้อม บ่ต้องไปหาบุรีด่ามาคนดอก เขาสิเป็นจังไหนเขาสิบอกจังไหนกะ นั่นก็เป็นเรื่องเล่าของเขาเจ้าบ่อยากเบิ่งเจ้าบ่อยากฟังเจ้าก็เลื่อนหนีติล่ะเออ ก็เลื่อนหนีกับปัดหนีเคลียร์หนีมันบ่จำเป็นจะต้องเบิ่งแล้วมาหัวลอยเยาะเบิ่งแล้วมาเม่น แบบดราม่าหาเขาบุดีเขาไม่ใช่นะ เป็นนิสัยที่บ่ดีญี่ปุ่นก็บ่ชอบนะคนนิสัยแบบนี้ ไม่ชอบ แต่ว่าคือเฮาอ่ะก็รู้อยู่ว่าเราเราทำโซเชียลเราอยู่ในอ่าเป็นบุคคลสาธารณะเฮ็ดหยังก็อ่านโพสต์ไปในที่สาธารณะแต่มันอยู่ในพื้นที่ของเรานั่นแหละ ถ้าเจ้าบ่เข้ามาเบิ่งก็บ่เห็นดอกเออถ้าเจ้าบ่เข้ามาเบิ่งมันก็บ่ได้เม่นดอกหรือเจ้าบ่เม่นมันก็บ่ได้เห็นความคอมเมนต์แบบนี้ดอกเนาะแต่ว่าเจ้าก็นิสัยบ่ดีอืมบ่ดีบ่ดีบ่ดีบอกเลยว่าบ่ดี อันเรื่องเล่าของเฮาเนี่ยก็คือเฮาอยากอยากเว้าอยากแชร์อยากเอามาเป็นอ่าคอนเทนต์แล้วก็ เพราะว่าเรื่องราวมัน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 เกิดขึ้นกับตัวเฮาเองเราไม่ได้ไปเอาเรื่องราวของของของใครคนใดคนหนึ่งมาเว้ามาว่าบ่ได้เป็นบูลลี่ไผบ่ได้ไปด่ามาไผหมู่เจ้าบ่มัก หมู่เจ้าก็เลื่อนผ่านติสิเข้ามาเบิ่งให้หยังแม่นบ่ คนที่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นบ่มีคำสิเม้นเพิ่นก็บ่เม้นแต่เพิ่นก็เบิ่งอืมเพิ่นก็กดไลค์ให้จังซี่ ก็แก้คำเว้าอ่ะ คำเว้าคำพูดอ่ะอืม เจ้าสิจริงจังอีหยังมากมายกระดอกกระเดแม่นบ่ ละครการละครเคยว่าให้ญี่ปุ่นอยู่มีคนเคยว่าให้อยู่พวกนี่แหละพวกเก่าๆนี่แหละ ญี่ปุ่นบ่ได้บอกแต่ว่าโดนๆเข้ามาเทื่อนึงจังซี่ก็บ่เข้าหูโลด ไปในทางที่ลบโลดจังซี่นะ เป็นหยังก็ได้เปิดพัดลมเป่าว่าติมันฮ้อนทุกคนนี่บนผัดสุกนะเนี่ยเป็นปลาร้าบองผัดสุก เป็นปลาร้าบองผัดสุกทุกคน น่ากินนะ เนี่ยมันสุกเด้ นะ มันสุก สุกผัดสุกผัดอหยังเรียบร้อยคนเด้ทุกคนเนี่ย เอาจะไปทานให้ผู้เฒ่าผู้แก่ทานให้ไทบ้านไทเมืองเพิ่นได้กิน อยู่น้ำบ้านนี่บุญก็เฮ็ดแจกเฮ็ดขายทั้งขายทั้งแจก อืม สำหรับคนที่สั่งแล้วอืมมันมีอยู่ <laughs> สั่งของอยู่บนอยู่บนบอกซะเถอะ สั่งของอยู่บนไปกินเนาะเอออร่อยยายยังสั่นยังสี่เดี๋ยวหนูโอนตังให้นะ อืมจังสั่นยังสี่ ผัดแล้วผัดเล่า เดี๋ยววันหลังหนูโอนให้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูโอนให้นะ ตอนนี้หนูไม่สะดวกนะ ตอนนี้หนูอยู่โรงพยาบาลนะ ตอนนี้นู่นนี่นั่น เดือนหนึ่งแล้วค่ะ เดือนหนึ่งแล้ว ผัดวันประกันพรุ่ง เงินกับบ่หลวงบ่หลายหรอกเจ็ดร้อยสามสิบบาท เจ็ดร้อยสามสิบบาท สองกิโล อืม น้ำพริกโลหนึ่งอ่าปลาร้าบองโลหนึ่งค่าส่งค่าหยังอีก เออ ประมาณสาม อ่าเจ็ดร้อยสามสิบบาท การโอนเงินน่ะ สองนาทีก็เรียบร้อย นาทีเดียวก็เรียบร้อยคันคันคนตั้งสิโอนให้กันนะบ่ต้องผัดวันประกันพรุ่งดอก ปากหวาน ปากดี นี่แหละเขาว่าอันคำพูดอิหยังก่อ ปากปลาใสหัวใจเชือดคออิหยังก่อคนเขาเจ้าว่า สุภาษิตปากหวานดี ปากเว้าดี ปากแบบ อืมเป็นตาน่าเชื่อถือแต่ว่า ไม่เลยค่ะ พวกนี้เพิ่นปากปลาใสหัวใจเชือดคอ นี่แหละเขาว่า มัน คนเฮารู้หน้าไม่รู้ใจเนาะแต่ยายบนก็บ่ได้นั่นหรอกว่า นี่ยายบนเฮ็ดไปท่านอยู่นี่ ถ้าบ่โอนอีหลียายบนก็สิ อธิษฐานเอาเราว่า เออ สิ่งที่ลูกคิดไปให้ไปกะ ลูกขอ ยกเป็นอัน ท่านเป็นหยังให้เขา สิ่งที่ลูกให้เข้าไปท่านเข้าไป ถือเป็นท่านไปก็ให้ ลูกมีอยู่มีกิน ให้ได้กลับคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า อย่าให้ลูกตกอับ อย่าให้ลูก เจ็บลูกไข้ลูกจน ให้ลูกมั่งมีสีสุข เดี๋ยวปกติอธิษฐานกับสิภาวนาเอาสิล่ะทุกคน อีหยังก็แล้วแต่ ถ้ามีคน มีคนคดคนโกงคนอย่างนี้บนเนี่ยยายบนจะ ยายบนจะบอกแบบนี้ล่ะ เอ้า ตีว่ามันเอาสติกเกอร์ทิ้ง ยายบนจะปรารถนาอธิษฐานแบบนี้เลยตัวทุกคน วันนี้ยายบนก็เลยคิดว่าเออสิ่งที่เขาเฮ็ดไปอ่ะ มันใช่นะ มันใช่เลย มันทำให้เราแบบมีอยู่มีกินน่ะ ชีวิตไม่ตกต่ำไหม อิหลีชีวิตบ่ตกต่ำทุกคน เราคิดดีทำดีเราไม่เคยคิดคดโกงใคร ไม่เคยคิดร้ายว่าร้ายให้ใคร ชีวิตไม่ตกต่ำแน่นอน บอกเลยว่า ชีวิตบ่ตกต่ำแน่นอน หอนเฮาสิบ่มี หอนเฮาสิถึงทางตัน ก็มี คนยื่นมือเข้ามาอุปการะ มีคนซอยมี ทางไป มีทางออกจนได้จังซี่นะเดี๋ยวบนบ่า เออ มันก็เป็นกุศลที่เฮาเฮ็ดนี่ล่ะ บารมีที่เฮาสร้างนี่ล่ะ อันลงทานนี่ยายบนก็ถ้าเฮาอยู่บ้านนี่คือยายบนเฮ็ดทุกปี ปีหนึ่งยายบลสิเฮ็ดสองรอบ จะเป็นกฐินผับอันเป็นอันออกพรรษาผ้าป่ากฐินรอบนึงแล้วก็จะเป็นไอ้ ผ้าป่าอัน สงกรานต์เทื่อนึงนี่ยายบลจะเฮ็ดประจำ ที่ยายบลเฮ็ดน่ะนะ ถ้ายายบลบ่อยู่นี่ยายบลอยู่ภูเก็ตปีนั้นยายบลก็ไปเฮ็ดอยู่ภูเก็ตบุญกฐินน่ะ ไปเฮ็ดโรงทานแล้วก็ต่อยอดกฐินกับน้องบัวพากันเฮ็ดกับ เอฟ ซี นี่ล่ะเพิ่นก็โอนไปซอย โอนไปเฮ็ดนำคนละพันคนละห้าร้อยคนละสองร้อยสามร้อย บัดนี้มาอยู่บ้านนี่ สองปีต่อกันสองสามปีต่อกันอะยายบลเฮ็ดแล้วก็มีคนโอนมาเด้มีมี เอฟ ซี ซอยเด้เป็นพวกอันยายน้อยเป็นพวกน้องบัวจังซี่น้องเจี๊ยบจังซี่คุณมายุราจังซี่ อีกหลายๆคน นั่นล่ะเพิ่นก็โอนมาเป็นให้ยายบลเป็นสะพานบุญให้ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน ยายบลพาเฮ็ดพาเพื่อนๆพา ทุกคนเฮ็ด ก็บ่ได้หวังอีหยังเด้ ทำบุญ คนเจ๊กนี่เขาเจ้าสิว่าทำบุญศูนย์เปล่าไหว้เจ้าได้กิน ไหว้เจ้านี่เขาเจ้าสิได้รับเศษแม่นบ่ ไหว้ผลไม้ไหว้หัวหมูไหว้นั่นไหว้นี่ เขาเจ้าไหว้ศาลไหว้เจ้าไหว้แล้วเขาเจ้าก็รับเศษเขาเจ้าก็ได้กินเขาเจ้าว่าคนจีนเขาเจ้าว่าทำบุญศูนย์เปล่าไหว้เจ้าได้กินแม่นแต่ว่าเฮาอ่ะเป็นเป็นคนจังไดล่ะแบบว่า
ไม่เอาตะกร้าของขายของหนูเหรอ
ตะกร้าคุณล่ะอยู่จังซั่น
เอามาหมดเลยดิ
บ่สองอัน นึกว่ามึงเลยไปหาเขาอีฟัง
ไปอะดิ
มาไปฮะนี่
บอกกำลังจับปลา
ได้บ่
มันก็ มันต้องสองเส้นสองเส้นหา
สองเส้นหามันก็น้อยตัว
แมนนี่มันจังสี่น้นจับปลากดมือเปล่าได้อะสองโต โตใหญ่นะเมนโตหน่อยนะ
มันเอาดังห้างไปมันก็ได้ตัวใหญ่เด้ล่ะ
ตัวใหญ่แต่ว่าปลามันได้แดนเลย
เพิ่งเห็นเห็นพญาเกียมบ่ล่ะ
บอนี่ไปน้องหยาเพียคนไปเอาเต็มเลย
โอ้ยยังบ่ไปบนเก่าหุ่น
อันนี้ห่อนดิ
นอนตัว มันหลาย
ไปตำกุ้งกินได้ไหม
ไปตามไปมึงอะ
ฮื
เอากุ้งอ่ะไปไปอันนั้นกุ้งอ่ะไป
อหนูตำบ่แซ่บบ่ตำใส่ปูดอง
ไปปอกกุ้ง
ตำใส่ปูนะดองแล้วๆเนี่ยไม่ต้องใส่กุ้ง
ก็ไม่อยากเขา
เนี่ยเดี๋ยวของกินกันใส่หมวกก็ถือทาง
กินจังไหนกูกินอันนั้นไหม ก็ถือทางเฮ็ดปีกมันหัก
บ่ถือ
เป็นยังไงว่าบ่ถือ
แต่เคี้ยวขึ้นเลย
ก็เลยว่า
บ่ถือ
เอาสำนั้นละทุกคนสิฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วสิได้กินข้าว อืม เว้าไปหลายมันหลายพะยายคือพี่อ้ายหุ่มผาหน้าสาว <laughs> ผู้ใดสิบ่ดีดราม่าจะได้ก็ว่ามาโลด